สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกันแล้วก็ลัคนากันนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมทั้งของคนโสดแล้วก็ของคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเริ่มอ่านจากไพ่คนโสดก่อนเหมือนเดิมเลยเนาะอ๋อแล้วก็ท้ายคลิปยังมีสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคนยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฟังไปให้ถึงตรงนั้นนะคะ เพราะว่าสุขภาพก็สำคัญเช่นกันนะคะ ถึงแม้ว่าพี่หมอจะไม่ได้เปิดไพ่เยอะเหมือนทุกๆเรื่องแต่มันก็พอช่วยให้เราเนี่ยเห็นโอกาสที่จะเกิดปัญหาสุขภาพเราจะได้ระวังได้นั่นเองนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกันที่ไพ่คนโสดก่อนเหมือนเดิมเลยนะ ขอดูหน่อยว่าชาวราศีกันที่ยังโสดอยู่นะคะ รวมถึงลัคนากันด้วยนะ ในเดือนตุลาคมความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง มีโอกาสจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจน่าสนใจแล้วก็ดีพอที่จะให้เราเนี่ยพัฒนาหรือว่าขยับสถานะกับเขาได้หรือเปล่านะคะ มาลองดูนะเจ็ดดาบ สองถ้วย เดอะเฟียส เอ็มเพอเรอร์ สิบถ้วย เด็กเหรียญ สองเหรียญ อัศวินไม้ Tower แล้วก็ Devil นะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีกันนะ หลายๆคนน่ะ จะบอกว่าไงดี หลายๆคนน่ะ ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักในตอนนี้ค่ะ คืออยากมีแน่นอนค่ะ กันกันเองเนี่ยก็อยากจะมีครอบครัว อยากจะประสบความสำเร็จเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ แต่ประเด็นก็คือกันหลายๆคนแค่ยังขยาดความรักอยู่นั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยชาวราศีกันหลายๆคนอ่ะเคยมีความสัมพันธ์มาก่อนนะ พูดง่ายๆก็คือบางคนอาจจะเพิ่งโสดเลยด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ค่ะ พูดง่ายๆก็คืออาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ toxic นะ เพิ่งผ่านการทะเลาะเพิ่งเลิกกันมาแบบสดๆร้อนๆเลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังทำให้เราเนี่ย คือหนึ่งขยะนะคะถ้าแล้วก็ยังไม่ได้มองหาใครใหม่ขนาดนั้นนะคะ กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่า อ่าเราแยกไปดูปัญหา สมมติว่าปัญหาที่ทำให้คุณทะเลาะกันแล้วก็เพิ่งเลิกกันเนี่ย มันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ อ่า มันเป็นปัญหาเล็ก แต่ว่าตอนที่มันทะเลาะกันมัน toxic เนาะ แล้วมันก็ลุกลามบานปลายจนถึงขั้นเลิกลากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นกรณีที่ปัญหามันไม่ได้ใหญ่มาก กันหลายคนยังอยากให้โอกาสคนเดิมๆด้วยซ้ำไปนะ แต่ก็คิดเยอะ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าอยากกลับไปขนาดนั้น แต่ จะบอกว่าไงดีอะเทียบกันนะคะ ระหว่างเก่าใหม่อะเออกันยังให้โอกาสคนเก่ามากกว่าคนใหม่อีกนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีกันไม่ได้คิดจะไปมองหาความสัมพันธ์ขนาดนั้น ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมีเป้าหมายในเรื่องความรักเนี่ยด้วยการอยากมีครอบครัวอยากแต่งงานอยากลงเอยกับใครสักคนก็ตามนะคะ ด้วยสาเหตุนี้ก่อนประเด็นแรก ประเด็นที่สองนะคะ หลายคนมีคนคุยนะอ่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เพิ่งโสดนะ ไม่ได้ผ่านความสัมพันธ์ที่ toxic มานะคะ จริงๆก็อยู่ในช่วงที่มีคนคุยนะ แต่ว่ามันพัฒนาไม่ได้ จริงๆคุณรู้สึกว่าคนเนี้ยอ่ะ เอางี้พี่หมอบอกแบบนี้ ถ้าคุณมีคนคุย แล้วตอนนี้มันยังไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเป็นเป็น part คนคุยพี่หมอพูดได้ <laughs> ถ้ามันเป็น part มีคู่อันนี้จะพูดไม่ได้นะคะ ถ้าคุณมีคนคุย แล้วคุณรู้สึกว่าดีมากเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะแบบได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้สูงมากๆ พี่หมอจะบอกว่าปลายเดือนตุลามีเกณฑ์ที่หลายๆอย่างที่คุณคิดคะเนอยู่กับคนนี้ มันจะไม่เหมือนอย่างที่คุณคิด พูดง่ายๆก็คือพี่หมอรู้สึกว่าคนนี้มีเกณฑ์เป็นคนมีเจ้าของแล้ว มีครอบครัวแล้ว คุณอาจจะไปได้รู้ความลับอะไรบางอย่างของเขาแบบที่ไม่ได้ตั้งตัวนะคะ อันนี้อยากให้ระวังคิดให้ดี รอดูช่วงปลายเดือนอะแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่านั้น แต่มันอยู่ในเดือนนี้แหละ คุณจะได้รู้ พูดง่ายๆคือคุณมีโอกาสที่จะได้รู้ความจริงในเดือนนี้นะคะ ถ้าเขามีครอบครัวแล้วนะ อ่ะ อันนี้พูดในกรณีถ้าเขามีครอบครัวแล้ว แล้วพยายามปิดบังคุณอยู่นะ จริงๆพี่หมอมองว่ากันหลายๆคนก็มีเซนส์นะคะ ลึกๆอ่ะ ถึงแม้ว่าข้างหน้าภายนอกที่เขาแสดงออกกับเราอ่ะ คุณจะรู้สึกดีมากก็ตามนะ แต่ลึกๆอ่ะในใจของชาวราศีกันก็ไม่ได้เชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่พี่หมอเห็น คุณก็มีความระแวงในตัวเขาพอสมควรนะคะ คุณอาจจะเคยไปได้ยินหรือไปได้เห็นอะไรมา แต่ว่ามันยังมันยังจับไม่ได้ตรงๆ มันยังไม่มีหลักฐานมากพออะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าในเดือนนี้คุณได้เจอเรื่องนั้นแน่ๆ เตรียมตัวรับเอาไว้ได้เลยนะ อันนี้คือคนคุยมันพูดได้ มันจะทำให้ไม่เสียเวลาค่ะ ไม่ต้องไปต่อ ไม่ต้องขยับความสัมพันธ์ พี่หมอจะกล้าพูด แต่พอมันเป็นคนมีคู่มันจะเซนซิทีฟค่ะ เราจะไปพูดไม่ได้ว่าคุณต้องเลิกกัน คุณรอจับได้จับไม่ได้ เราพูดไม่ได้ บางทีมันก็เป็นปัญหาอื่นได้ อันนี้พูดก่อนนะคะ ต่อมาอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยค่ะ บางทีเนี่ยมันก็เป็นปัญหาอื่นได้อะต่อให้ไม่ใช่ในเรื่องของการมีคนอื่นหรืออะไรใดๆก็ตามค่ะ แต่พี่หมอรู้สึกว่าเกณฑ์ที่คุณจะเทคนคนนี้ทั้งทั้งที่หลายๆอย่างเนี่ยดูเหมือนจะส่งให้มันพัฒนาได้อ่ะอย่างที่หมอพูดนะ มันก็สามารถเกิดปัญหาขึ้นได้อยู่ดีค่ะ อาจจะมาจากพฤติกรรมบางอย่างเขาไม่เคยแสดงออกเลย ปกติเขาเป็นคนที่เจนเทิลมากๆ ชอบดูแลเราเอาใจใส่เรา อยู่ๆมาเดือนนี้มีคำพูดที่ไม่น่ารัก หรือว่ามีพฤติกรรมที่เรารู้สึกว่าถ้าเราไปต่อเนี่ยมันจะต้องเป็นปัญหาแน่ๆ อันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีกันเนี่ยหยุดคิดแบบคิดเยอะเลยอะว่าจะไปต่อกับคนนี้ดีไหมนะคะ ในกรณีถ้าไม่ใช่เรื่องมือที่สามนะ คือคุณจะคิดเยอะมากๆ บอกเลยว่าแทบจะแบบ เป็นศูนย์แล้วอะกับการจะไปต่อกับคนเนี้ย เออ อันเนี้ยคือสิ่งที่พี่หมอรู้สึกนะคะ ส่วน เอ่อ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีคนคุย อันนี้ก็พูดไปแล้วเนาะ มันก็จะยังเป็นคนเพิ่งโสด หรือว่ากำลังอยู่ในช่วงที่มันขยาดความรักความสัมพันธ์นะคะ จริงๆพี่หมอจะบอกว่าในเดือนนี้มันมีคนที่น่าสนใจเข้ามา อันนี้พี่หมอพูดก่อน ไม่ว่าจะเป็น part มีคนคุยไม่มีคนคุยก็ตาม มันมีค่ะ แต่ความ Devil เนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ตัวของชาวกันเองก็ได้ หมายถึงว่าเราเองเนี่ยแหละค่ะ เป็นปัญหาที่ตัวเราเอง เราไม่อยากจะไปต่อกับใคร เราไม่อยากจะเดินหน้ากับใคร เรารู้สึกว่า จริงๆการได้คุยกับคนนี้หรือมีคนเข้ามาจีบเราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะ อ่า แต่ว่า พอเรานึกถึงปัญหาที่มันจะตามมาในเรื่องของความรักแน่นอนว่ามันจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่หยิมตามมา กันก็จะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมได้นั่นเองนะคะ สรุปแล้วง่ายๆเลยในเดือนนี้พี่หมออยากจะบอกว่าหลายคนน่ะมีเกณฑ์ เอ่อได้เจอใครก็ตามสักคนหนึ่งนะคะ หรืออาจมีใครอยู่แล้วก็ตามสักคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาคนนี้เนี่ยยังมีอะไรหลายๆอย่างแล้วกันเนาะที่ทำให้ชาวราศีกันเนี่ยรู้สึกว่าไม่สามารถไปต่อได้ทั้งๆที่กันเองเนี่ยมองหาความสัมพันธ์อยู่ กลับกันตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ เรามองหาความสัมพันธ์ที่มันจริงจัง มองหาความสัมพันธ์ที่มันมั่นคง เป็นความสัมพันธ์ที่คบกันได้ยาวๆไปจนถึงขั้นการสร้างครอบครัวแต่งงาน แต่ตัวเรารู้สึกว่าตัวเราเองอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ต่อให้เราเจอกับคนที่ใช่แล้วอะเราก็จะรู้สึกว่าอย่าพึ่งดีกว่า อย่าพึ่งไปแบบเอาตรงนี้เข้ามาเป็นปัญหาในชีวิต เออ มันเป็นซะอย่างนี้นะ <laughs> ชาวราศีกันนะ แต่มองว่าถ้าถามว่าการโสดแบบทุกข์ไหม สมมุติว่าหนูตัดสินใจว่าหนูโสดดีกว่า ฟังแล้วปวดหัวเจออะไรก็ไม่รู้ ก็จะบอกว่าไม่ทุกข์นะคะ เพียงแค่ว่าเดือนตุลาเราอ่านแค่เดือนเดียวเองนะ เราไม่ได้อ่านตลอดทั้งชีวิตนะทุกคน เพียงแค่ว่าเดือนตุลาเนี่ย มันอาจจะยังไม่เหมาะกับการที่จะพัฒนากับใคร แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยแหละ อาจจะยังไม่ตัดสินใจพัฒนากับใครด้วย ด้วยปัญหาส่วนตัวของเรา หรือว่าด้วย mindset ส่วนตัวของเราเอง แค่นั้นเลยนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ที่เป็นโสดนะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดไพ่คนมีคู่กันบ้างนะคะ ดูซิว่าเราถ้าเป็นคนมีคู่เนี่ย ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมเป็นยังไงบ้าง คนมีคู่นะคะ เด็กถ้วย อ่า หกถ้วย ห้าเหรียญ เด็กไม้ มันมีประเด็นเรื่องคนเก่าทั้งคนโสดคนมีคู่เลยเนี่ย The Moon ค่ะ Justice The Fiend นะคะ Wheel of Fortune อ่า อัศวินดาบค่ะ ส่วนตัวพี่หมอว่า พี่หมอชอบไพ่อัศวินดาบที่เขาขึ้นมา support ไพ่ Wheel of Fortune นะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองฟังกันดูนะคะ ต้องบอกว่าประเด็นเรื่องคนเก่าขึ้นแบบชัดมาก อ่ะ ขออ่านคนเก่าแบบคนเก่าแบบแฟนอะนะ อดีตแฟน อดีตคน จะบอกอดีตคนคุยก็ไม่ได้เนาะ มันจะยังเป็น part โสดนะคะ เอาเป็นว่าอดีตแฟนแล้วกันนะ ใครที่ช่วงเนี้ย เอา เอาเป็นว่าช่วงเนี้ยมีเกณฑ์ที่คนเก่าๆจะกลับมา จริงๆมันจะกลายเป็นว่าเหมือนอ่านไพ่คนโสดเลยอะ แต่พี่หมอแค่รู้สึกว่า อืม เดี๋ยวนะ พี่หมอจะต้องคิดดีๆละ ถ้าพี่หมอบอกว่าคนเก่าจะกลับมา มันจะกลายเป็น part คนโสดค่ะ ซึ่งเมื่อกี้อ่านไปแล้ว แล้วก็มันมีประเด็นนี้ขึ้นมานะ แต่เหมือนเขาอยากให้เล่าต่ออะ พี่หมอขอสักนิดนึง แต่ไม่รู้ว่าคนโสดเขาจะฟังมาถึงตรงนี้ไหมนะสิ กลัวเขาจะกดข้ามไปฟังสุขภาพแล้วจังเลย แต่ว่าอ่าขอสักหน่อยแล้วกันนะคะ เผื่อเขากดฟังมาเรื่อยๆนะคะ ให้ให้ให้เพื่อนๆที่เขามีประเด็นเรื่องการเพิ่งเลิกกับคนอื่นไปเนี่ยได้ลองฟังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมอค่อยอ่าน part มีคู่ที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้นะ ใจเย็นๆนะ ค่อยๆฟังนะ ขอแทรกนิดนึง ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเลิกกับใครไปนะคะ แล้วมันยังอีลุงตุงนางกัน มันยังไม่สามารถที่จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขาดจากกันได้นะคะ ในเดือนตุลาเนี่ย ชาวราศีกันหลายๆคนมีเกณฑ์เริ่มใหม่กับคนเก่า อ่ะ อันนี้พูดไว้ก่อนนะคะ แต่ว่า อ่าถ้าเกิดว่าตัวคุณเป็นฝ่ายอยากเริ่มเนี่ยมันก็ต้องตื้อเขานิดนึงแต่ถ้าเกิดเขาเป็นฝ่ายอยากเริ่มนี่เขาก็จะตื้อคุณหนัก ความชัดเจนมันจะไปอยู่อีกครั้งหนึ่งเลยก็คือช่วงปลายเดือนนะมันมีโอกาสที่จะได้เคลียร์กันตรงนั้นอันนี้พี่หมอพูดแบบสั้นๆเอาไว้ให้กับ part คนโสดเมื่อกี้ค่ะมันมีเกณฑ์ของการเพิ่งเลิกลาแล้วมันลากยาวมาถึงไพ่ตรงนี้ด้วยนะคะก็แปลกดีก็ถือซะว่าอธิบายเพิ่มเติมให้เพื่อนๆที่เพิ่งโสด นะมันจะมีกรณีนี้นะคะอ่ะเรากลับสู่โหมดของคนมีคู่นะคะเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะต้องบอกว่าคนมีคู่ในเดือนนี้นะคะหลายๆคู่เนี่ยพยายามที่จะหยิบเอาอะไรบางอย่างที่เคยวางแผนร่วมกันมาทำในเดือนนี้อันนี้เป็นประเด็นหลักที่คุณสองคนจะดีลกันในเดือนนี้ค่ะเป็นในเรื่องอะไรได้บ้างหลักๆก็หลายเรื่องเลยอ่ะเช่นการท่องเที่ยวนะคะการลงทุนทำธุรกิจนะคะอ่ะการสร้างครอบครัวเนี่ยแหละก็ได้นะคะการมีลูกนะรวมถึง การ ใช้เวลาด้วยกันในการทำอะไรบางอย่าง แต่ประเด็นหลักอะพี่หมอเห็นเด่นๆเลยนะเรื่องเที่ยวนะคะเรื่องการแต่งงาน เรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มันไปอีก step อะอย่างเช่นคุณเป็นแฟนกันเดือนนี้จะถูกหยิบหยิบเอาเรื่องการแต่งงานที่แบบเคยคุยค้างไว้นานแล้วแล้วไม่ได้คุยกันนานเหมือนหาข้อสรุปไม่ได้เดือนนี้หยิบมาคุยกันใหม่แล้วมันก็จะหาข้อสรุปได้นะคะแต่ว่ามันจะได้ลงมือทำไหมอ่ะเอาจริงๆยังเห็นว่ายังนะ ยังนะคะแต่ว่ามันจะหาข้อสรุปได้ในเดือนนี้เช่นอ่ะเราเคยคุยกันเรื่องแต่งงานแล้วก็พักเอาไว้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต่างคนอาจจะต่างยุ่งเรื่องงานเรื่องหน้าที่ต่างๆของตัวเองเนาะทำให้ไม่สามารถแบบหาเขาเรียกว่าอะไรคำตอบร่วมกันในตอนนั้นได้นะคะก็ไม่เป็นไรงั้นเราพักไว้ก่อนแล้วคบกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆก่อนมาในเดือนนี้จะหยิบมาคุยกันใหม่ค่ะแล้วปรากฏว่ามันมันจะได้คำตอบที่เราเคยหากันไม่ได้อะเช่นงั้นสรุปมาจัดเอาปีนี้เดือนนี้อะไรก็ว่ากันไปพูดง่ายๆก็คือมันจะได้คำตอบเพียงแต่ว่ามันก็ยังยังเป็นคำตอบที่เราก็ต้องรอนะรอดูบทสรุปต่อไปแค่นั้นเองนะคะ ไม่ใช่รอดูบทสรุปสิรอให้มันเกิดขึ้นอ่าในลำดับถัดไปนะคะประมาณนี้นะคะหรือถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ค้างคาใจเป็นเรื่องอื่นก็ได้ในเดือนนี้รู้สึกรู้สึกว่ามันเด่นเรื่องนั้นนะคะที่คุณจะต้องเอามาดีลกันมาคุยกันมาทำร่วมกันนะคะ อ่าบางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า เขากับเราเนี่ย เลือกที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ เลยในเดือนนี้เราอยากหยิบเอาเรื่องนี้มาคุยกันมาเคลียร์กันมาทำให้มันแบบลงตัวอย่างที่พี่หมอพูดอะการแต่งงานก็ได้การลงทุนก็ได้ค่ะการท่องเที่ยวอะไรได้หมดเลยค่ะหรือแม้กระทั่งพูดถึง นิสัย อ่ะนิสัยก็ได้ นิสัยที่เราอยากจะปรับเข้าหากัน แต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริงสักทีนู่นนี่นั่น คือมันเกิดขึ้นได้หมดเลย แต่คุณจะต้องทำร่วมกัน อ่า เป็นเรื่องที่คุณจะต้องทำร่วมกันนะคะ อย่างเรื่องเที่ยว อ่ะ อ่ะ เรายกตัวอย่างเรื่องเที่ยวซะหน่อยแล้วกันเนาะ เราตกลงกันมานานมากแล้วว่าเราอ่ะจะเดินทางท่องเที่ยวไปสักประเทศหนึ่งด้วยกันนะคะ มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริงสักทีด้วยเวลามันไม่ได้นะคะ มันไม่ตรงกันในเดือนนี้ค่ะ สิ่งที่คุณจะหยิบมาคุยกันเป็นประเด็นหลักๆก็คือเรื่องนี้ มาวางแผนร่วมกัน มาคิดร่วมกัน มาช่วยกันคิด มาช่วยกันทำ จะเอายังไง จะไปเมื่อไหร่ อ่า มันก็จะได้บทสรุป ได้ข้อสรุปตรงนั้นนะคะ แล้วมันก็จะเกิดขึ้น แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นในลำดับถัดไป ซึ่งบทสรุปคุณมันยังไม่เกิดในเดือนนี้ เอาง่ายๆคือบทสรุปของพวกคุณน่ะ มันจะยังไม่เกิดในเดือนนี้ หรืออย่างเรื่องการตั้งครรภ์เมื่อกี้ที่พี่หมอยกตัวอย่างนะ อุ๊ยอยากมีลูกมากเลย มีความพยายามอยากมีมานานมากแล้ว ไม่มีสักทีแต่งงานกันมานานแล้วอะไรเงี้ย เดือนนี้ถึงขั้นแบบไปไปปรึกษากันจริงจัง คิดกันแบบซีเรียสจริงหลายคนนะ ถ้าเป็นกรณีเรื่องลูกอะ มีความคิดจะไปรับเด็กมาเลี้ยงแล้วนะ มีนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ คุณจะหาข้อสรุปของสิ่งนี้ร่วมกันได้ เพียงแต่ว่าลำดับถัดไปก็คือการทำให้มันเกิดขึ้นจริงอะนะ มันยังไม่เกิดในเดือนตุลาแค่นั้นเลย แต่ในแง่อะถ้าเราไม่มองประเด็นเรื่องสถานการณ์หรือเรื่องราวที่มันขึ้นเด่นๆในเดือนนี้นะคะ พูดกันเฉพาะเรื่องความรัก ความสุขอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่าคู่ของชาวราศีกันเนี่ยค่ะ ก็เป็นคู่ปกติเลยค่ะ เป็นคู่ที่มีปัญหาบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็ยังรักกันดีนะคะ สามารถที่จะทำให้บรรยากาศนะคะ ในความสัมพันธ์เวลาเรามีปัญหากันเนี่ย ก็มีอีกฝ่ายหนึ่งคอยง้ออ่ะถ้าเรางอนเขาเขาก็ง้อเรา เขางอนเราเราก็ง้อเขา มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วย เขาเรียกว่าความใส่ใจนะคะ ยังมีความรักยังมี passion ต่อกันดีค่ะ แต่ก็ตีกันได้เป็นเรื่องปกติ ลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกันก็มีปัญหากันได้ เพียงแต่เนี่ยมันมันเป็นเรื่องธรรมดาจนรู้สึกว่าไพ่เขาไม่ได้ไปโฟกัสเลย เขาไม่ได้มองว่าเดือนนี้เราต้องระวังการทะเลาะกันไหม ไม่เห็น เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีขนาดนั้น เถียงกันบ้างอะไรกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้างเป็นเรื่องปกติทั่วไป แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ประมาณนี้นะคะ เอ่อในเดือนตุลาถ้าคู่ไหนอยู่ไกลกันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะวางแผนเห็นไหมมาเจอกัน แต่พี่หมอมองว่าอ่ะหลายคนที่อยู่ในเกณฑ์นี้อาจจะอยากรู้ว่ามันมันจะได้เจอกันไหมอะไรเงี้ย พี่หมอรู้สึกว่ามันอาจจะยากหน่อยนะคะ อาจจะต้องไปรอสักเดือนหน้า แต่คิดว่าเดี๋ยวมันมีแพลนที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันอยู่ แต่แค่ยังไม่ใช่ในเดือนนี้อยู่ดีนะอ่ะบางทีเนี่ยอ่าเราเราไปเรียนละกัน เราไปเรียนเขาก็อยู่อีกที่หนึ่งเราก็อยู่อีกที่หนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ติดภารกิจของเรา เขาก็ติดภารกิจของเขานะคะ อยู่ๆอ่าช่วงประมาณอ่าปลายเดือนแล้วกันที่หมอมองว่าช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีใครสักคนหนึ่งอ่าเหมือนเคลียร์ อ่าสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ได้นะคะ ก็จะเริ่มวางแผนที่จะมาเซอร์ไพรส์ไปเจอกันอะไรเงี้ยมีนะ แต่แค่มันยังไม่เกิดเดือนนี้นะทุกคนนะ อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ ธุรกิจก็เช่นกันค่ะ หลายคนมีเกณฑ์อยากทำธุรกิจด้วยกัน อยากลงทุนทำอะไรบางอย่างด้วยกัน แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ในเดือนนี้ ก็นั่นแหละค่ะ มันจะมีการวางแผนร่วมกัน แล้วก็รอจังหวะในการจะลงทุนในการที่จะทำร่วมกัน ซึ่งมันน่าจะอยู่ในเดือนถัดไปนะ อันนี้พี่หมอมองว่ามันใกล้มากนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไกล บอกเลยว่าแผนที่คุณกำลังคิดจะทำด้วยกัน มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ มันเป็นแผนแบบใกล้ๆเนี่ย แม้จะเรื่องแต่งงานก็เหอะ เนี่ยเลิกหรืออะไรที่ไปหาร่วมกันในเดือนนี้ มันก็จะได้แบบเลิกใกล้ๆเนี่ยแหละ ปลายปีอย่างเงี้ยค่ะ มีเกณฑ์นะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ขึ้นเด่นนะคะ หลายๆคู่มีเกณฑ์ซื้อรถร่วมกันด้วยนะ อันนี้เห็นชัดนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เหมือนจะเป็นเรื่องที่เคยคุยกันไว้แล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะยังไม่มี อ่าเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่พร้อมแล้วกันเนาะ ยังไม่พร้อมยังทำไม่ได้นะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์ อ่า มันมีเรื่องของเอกสารสัญญาเข้ามาข้องเกี่ยวหลายคู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงาน การซื้อบ้าน การซื้อรถ แต่มันจะไปเด่นที่เรื่องของยานพาหนะมากกว่าการซื้อบ้านมากกว่าอสังหานะคะ ประมาณนี้ สำหรับชาวราศีกันที่มีคู่แล้วไม่ได้แย่เลยนะ เดือนนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณคิดร่วมกันนะคะ แก้ด้วยกันนะคะ หรือว่า พัฒนาด้วยกันทุกๆรูปแบบเกิดขึ้นได้ แต่มาในรูปแบบของการได้บทสรุปมาก่อนนะ มันจะเกิดขึ้นจริงอ่ะ อาจจะต้องรอลำดับถัดไป แต่คุณจะได้บทสรุปแล้ว จากที่มันค้างคาเนี่ย มันจะได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูสุขภาพของชาวราศีกัน แล้วก็ลัคนากันกันบ้างนะคะ ในเดือนตุลาสุขภาพของชาวราศีกัน แล้วก็ลัคนากันเป็นยังไงบ้าง ห้าถ้วย สอง ดาบ ห้าดาบ ห้าไม้ หกเหรียญ อ่า พี่หมออยากให้ระวังเรื่องแรกๆเลยนะคะ หลายคนมีปัญหาเรื่องการนอนอีกแล้วค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับการพักผ่อนนะคะ อาจจะนอนหลับไม่สนิทนะคะ หรือว่าหลับหลับตื่นตื่น หรือว่า เอ่อมันพักผ่อนดูแบบพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ ร่างกายในช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันดูแบบเหนื่อยล้าอ่อนล้าหรือว่า มันไม่ได้มันไม่ได้พักแบบเต็มที่เท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องปรับพฤติกรรมเรื่องการนอนของตัวเองนิดนึงนะ มีปัญหา เรื่องแรกปุ๊บเนี่ยมันลากเอาอีกหลายเรื่องตามมานะคะ ปัญหาสุขภาพอื่นๆที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะในเดือนนี้นะ ก็จะข้องเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อค่ะ หลายคนมีอาการกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ หรือว่า กล้ามเนื้อ หลักๆมันน่าจะอักเสบอะแหละ แล้วมันก็ จะบอกว่ายังไงดีอะ มันมีปัญหาอะไรได้อีก กล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยอะปวดเมื่อยนะคะ อักเสบ ถ้ารุนแรงหน่อยก็คือถึงขั้นอักเสบ แต่ที่หมอจะว่ามันจะเจ็บกว่าปกตินิดนึงนะ หลายคนจริงๆเป็นอาการนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ารักษายังไม่หายหรือว่ายังไม่ดีขึ้นมากค่ะ เดือนนี้มันเหมือนมันกลับมากำเริบเป็นมันจะเจ็บกว่าปกติ หรือว่ากลับมาเจ็บแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระมัดระวังนะคะอ่าถ้าเกิดว่าเป็นเกณฑ์ที่เคยเป็นแล้วเนี่ย คุณจะรู้ว่าต้องดูแลตัวเองยังไง พยายามดูแลตัวเองตรงนั้นนิดนึงนะคะ แล้วก็พวกข้อนะคะ ข้อกล้ามเนื้อปวดเอ่อข้อกระดูกสิ เออ ข้อกระดูกต่างๆนะคะ ก็อาจจะมีอาการที่มันแบบปวดตามข้อตามกระดูกได้ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับตานะคะ ในเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาสายตาเพิ่มขึ้น รู้สึกว่ามองอะไรก็มันมัวมัวมองไม่ค่อยชัดนะคะ หรือว่า กล้ามเนื้อ อ่ะ เมื่อกี้เราเอาสองอย่างมาบวกกันนะ กล้ามเนื้อตานะคะ มัน มันล้า มัน อ่า มัน มันมีปัญหานะ อ่ะ เอาเป็นว่าให้ระมัดระวังนะ สามารถมีปัญหากับดวงตาได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้สำหรับชาวราศีกันแล้วก็ลัคนากันในเรื่องของสุขภาพ ก็คือมันก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถดูแลตัวเองให้กลับมาแข็งแรงได้นะ แต่เราต้องดูแลนะ สิ่งที่หมอเห็นคือมันขาดการดูแลค่ะ หลักๆมาจากการทำงานที่หนักจนเกินไป พักผ่อนไม่เพียงพออย่างที่พูดไปแล้วนะคะ หรือแม้กระทั่งดวงตาเนี่ยเราใช้สายตามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เริ่มเกิดปัญหาได้ เพราะฉะนั้น ในเดือนนี้นะคะ พยายามดูแลตัวเอง ใครที่มีนิสัยแบบชอบ เล่นโทรศัพท์ในที่มืดอ่ะ แล้วแสงไฟมันจ้าๆเนี่ย โอ้โห ระวังนะ มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เอาล่ะ จบแล้วค่ะ สำหรับความรัก ความสัมพันธ์ และสุขภาพของชาว ราศีกันแล้วก็ลัคนากันในเดือนตุลานะ จบคลิปนี้แล้วนะคะะพี่หมอไม่แน่ใจว่าอันไหนมันลงก่อนระหว่างคลิปนี้กับ คลิป ภาพรวมดีร้ายดวงไตรมาสอะค่ะในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะคะพี่หมอไม่แน่ใจว่าคลิปนี้กับคลิปนั้นอันไหนออกก่อนก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฟังถ้าคลิปนั้นลงแล้วใครยังไม่ได้ฟังก็ไปฟังกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไปหาแล้วไม่มีแปลว่าคลิปนี้ลงก่อนก็ฝากให้ติดตามคลิปนั้นด้วยนะพี่หมออ่านของราศีกันจบแล้วนะคะจริงๆก็อ่านจบไปหลายราศีแล้วรู้สึกว่ามันมีประโยชน์เหมือนกันค่ะถ้าเราจะเอามาปรับใช้ดึงด้านดีมาใช้อ๋อเรามีโอกาสเรื่องนี้นี่เราจะได้แบบวิ่งเข้าหาโอกาสเนาะหรือมองอ๋อเรารู้ว่าโอกาสจะมาจากไหนเราก็เตรียมตัวรอรับมันนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยเราก็จะได้ระวังอ่ะอ๋อเราจะมีปัญหาเรื่องนี้หรอเออฉันจะได้ระวังเรื่องนี้ไว้มันช่วยได้ดีพอสมควรเลยนะคะเอาเป็นว่ายังไงก็ขอขอบคุณชาวราศีกันแล้วก็ลัคนากันทุกคนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ